สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ก็เย็นนี้ก็ดูนะคะ นี่จะหกโมงแล้วนะคะ แดดยังจ้าอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเดินย่อยอาหารด้วยกันนะคะ ก็วันฝนตกมาสองวันติดๆนะคะ แต่วันนี้ยังนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวไปชมไปรอชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทางทิศตะวันตกของ แต่ว่าเป็นหน้าบ้านนะคะ เมื่อก่อนนี้ด้านนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน <coughs> หน้าบ้านก็หันหน้าไปทางถนนดำนะคะ แต่ตอนนี้พอถนนนี้ตัด ผ่าน <laughs> ตัดผ่านด้านหลังนะคะ ก็ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นหน้าบ้านไปนะคะ ก็เลยทำรั้วด้านนี้เป็นหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ดู <coughs> พระอาทิตย์นะคะ ส่องแสงจ้าเลยนะคะนี่นะคะ ปกติเมย์จะเดินเลาะเข้าไปตรงบ่อน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปรอชมพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้น แต่ตอนนี้ดูนะคะนี่นะคะ หญ้านะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรนะคะเมื่อก่อนมีน้องแพะนะคะ ฝูงแพะก็จะมาแบะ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 นะคะ และเล็มหญ้าอยู่แถวนี้นี่นะคะ นี่เจ้าหน้าที่เขามาฉีดยานะคะ มาตัดหญ้าข้างๆทางแล้วก็ฉีดยา ด้านใน <coughs> เจ้าของที่เขาก็ไม่ได้มาตัดเนาะ ก็ปล่อยให้รกร้างแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มาเลาะชมบรรยากาศยามเย็นด้วยกันกับเมย์นะคะ ย่อยนะคะ ย่อยอาหารก็มื้อนี้ก็ <laughs> เราทานแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานปลากายกันนะคะ ก็ไม่ได้ทำนะคะ น้องสาวซื้อมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆค่ะ <coughs> ก็เมื่อเช้าแกง ก็แกงกระทะใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ทานกันทั้งวันนะคะ <laughs> แกงฟักทอง อร่อยมากๆเลยนะคะ ฟักทอง ถูกนะคะ ผักที่แถวบ้านเมย์นะคะ ตลาด วิเศษนะคะ ตลาดวิเศษน่าจะเป็นแม่ค้าชาวบ้านเอามาขายนะคะ ก็ยี่สิบบาทนะคะ เยอะเลยอ่ะ เอ๊ะ ทำไมขานี้ โอ้ย เหมือนกับมันไม่ตรงล็อกมันนะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ ยกแยกหน่อยนะคะ รู้สึกขาตั้ง ขาตั้ง ขาเซลฟี่มัน มันจะไม่ลงล็อกมันนะคะ พอเราถือเดิน มันกระดกกระเดกกระดกกระเดกกระดกกระเดกนะคะ ก็ไป เดินเลาะนะคะ ก็หลายวัน มาหลายวันแล้วไม่ได้เดินออกทางด้านนี้นะคะ ไปอีกด้านหนึ่งนึงนะคะ ฝูงนกก็พากันบิน แล่นทลาจะกลับรังกันแล้วนะคะ นี่น้องนก นกเขานกเรานะคะ นกเขาไม่ใช่นกเราก็เกาะกันอยู่ตาม <laughs> บินกันนะคะ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นสดชื่นมากๆเลยเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ กอไผ่ไหวเอ็นนะคะ ก็มีลมนะคะ ก็ช่วงนี้น่าจะตกกลางคืนนะคะ ส่วนใหญ่จะตกกลางคืนนะคะ ก็เดินเลาะย่อยอาหารกันยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ นี่พระอาทิตย์ ส่องแสง นี่ก็บ้านบ้านนานะคะ บ้านญาติ เดินเลาะย่อยอาหารกันยามเย็นนะคะ นกกาก็บิน กลับรังกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แสงเงินแสงทองพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ นกกาก็เริ่มบินกลับรังนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อเมซูมนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกเสียงกาบินกลับรังนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ด้านหน้าติดถนนใหญ่ก็จะเป็น ทุ่งนานะคะ แต่ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวกันไปแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ด้านหน้าด้านหลังนะคะ หมู่บ้านเอ็ดเมย์ก็เต็มไปด้วยท้องทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่บรรยากาศยามแลง นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนี้ก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันนะคะ เป็นทุ่งนา ต้นไม้ใหญ่ เดินเลาะพาชมนะคะ บรรยากาศยามแลงกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ย่อยอาหาร ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าเกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะ แต่ด้านนอกนี่บรรยากาศสดชื่นนะคะ ดูนะ ลมพัดชิวๆชิวๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาเดินเลาะย่อยอาหารยามแลงด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เราก็จะมาดูนะคะพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เย็นนี้ที่บ้านแม่นะคะ <laughs> อ่างทองนะคะ อ่างทองซิตี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาค่ะ มาค่ะ มาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันกับเมย์นะคะ ท้องฟ้า นี่นะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ มาเดินย่อยอาหารยามแลงนะคะ มาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันกับเมย์แต่ว่าบรรยากาศมันครึ้มๆนิดๆนะคะคล้ายๆฝนจะตกนะคะ ก็ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจแอดเมย์ด้วยนะคะแอดเมย์กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching this video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.